อุทกภัยครั้งนี้ทำให้เส้นทางเศรษฐกิจสายสำคัญสำคัญในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะสายสุราษฎร์ธานีกระบี่หรือที่เรียกกันว่าสายเซ้าเทิร์นซีบอร์ดถูกกระทบอย่างหนักเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะสะพานข้ามแม่น้ำตาปี ซึ่งอยู่กิโลเมตรหลักที่ แปดสิบห้า ถูกน้ำกัดเซาะจนสะพานพัดลงมาค่ะ คุณ Phattraporn Tanngam มีรายงานและความคืบหน้าเพิ่มเติมจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เช้านี้เราได้รับแจ้งจากประชาชนที่เดินทางนะคะ ในเส้นทาง Southern Seaboard ค่ะว่ามีสะพานชำรุดเกิดขึ้นและไม่สามารถผ่านได้ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะคะ ว่าจุดเกิดเหตุอยู่ตรงไหน เรามาถึงแล้วนะคะ จุดเกิดเหตุค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำตาปี อยู่หลักกิโลเมตรที่ แปดสิบห้า ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เห็นบรรยากาศนะคะ ว่าจะมีการขึงเชือกนะคะ ตรงราวสะพานแล้วก็เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ที่ใส่เสื้อสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปคุยกับเขาดูนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมทางหลวงค่ะ พี่คะรบกวนถามนิดนึงค่ะ ไม่ทราบว่าสะพานเป็นยังไงบ้างอะคะ
คอสะพานตับกลางทรุดตัวฮะเนื่องจากการกัดเซาะของ น้ำซึ่งไหลหลากมา ตอนนี้ก็ประชาชนไม่สามารถใช้เส้นทางได้เนื่องจากว่าการทรุดตัวมันทรุดลงเรื่อยๆจากการที่เราเช็คระดับมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
มันจะทรุดลงประมาณชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตร
และเพื่อให้เห็นจุดเกิดเหตุชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าตอนนั้นมีความเสียหายอย่างไรบ้างค่ะ ท่านผอช่วยพาไปหน่อยนะคะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
ครับต้องข้ามข้ามข้ามที่กั้นก่อนนะฮะเพราะว่า
ทำไมเราต้องกั้นไว้อะคะ
อันนี้เรากั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันอันตรายฮะ
ค่ะอืม
เข้าไปแล้วเนี่ยเกิดสะพานทรุดตัวขึ้นมาแล้วจะช่วยเหลือกันไม่ได้จุดจุดนี้เป็นจุดที่ เริ่ม ของความเสียหายเพราะว่า
ค่ะ เส้นนี้ที่เห็นกันใช่ไหมคะ
ครับสลับของสะพานนี้มันจะจะฉีกตัวออกนะครับฉีกตัวออกแล้วก็
อืม นี่คือจุดแรก
จุดแรก
ค่ะ
จุดแรกไปถึงจุดกึ่งกลางนี้ สามสิบเมตร
ค่ะ
ครับเพราะว่าช่วงของสะพานช่วงนี้ยาวสามสิบเมตร
อืม
สะพานเรากว้างทั้งหมดสิบสองเมตร
ค่ะ
ครับเป็นสองช่องจราจรซึ่ง เป็นเส้นทางสายหลักที่การจราจร
อืม
มากฮะปริมาณจราจรมาก
ค่ะ
อันนี้เป็นจุดที่ทรุดตัวฮะสังเกตดูได้จากจุดนี้นะฮะ
ค่ะ
จะทรุดตัวลงมาแล้วก็ เกิดการ แตกร้าว ของราวสะพาน นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ความเสียหายนี้ถือว่าเยอะไหมคะ
ถือว่าเยอะฮะเพราะว่าตอม่อไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้แล้วในขณะนี้ครับตอนนี้เราต้องปิดไว้ก่อนฮะเพื่อที่จะต้องรายงานไปส่วนกลางต้องระดมผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้านนะฮะ
ค่ะ
มาตรวจสอบเมื่อน้ำลดลงไปสู่ภาวะปกตินะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะต้องดำเนินการแก้ไขใหม่นะครับ
มีคนค่ะ ค่ะ มีการตั้งคำถามมาหลายครั้งแล้วว่าน้ำท่วมแต่ละทีหรืออาอาจจะยังไม่ได้วิกฤตมากนะทำไมสะพานมันถึงได้พังบ่อยนะคะดูดูจากสภาพมันก็แข็งแรงดีอยู่
เหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะเนื่องจากว่า เราเป็นสะพานข้ามแม่น้ำตาปี ซึ่งเป็นแม่น้ำใหญ่สายหลักของสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
นะและเป็นเส้นทางของน้ำที่ไหลจากหลายๆแม่น้ำหลายๆแควมารวมกันเป็นแม่น้ำตาปี
อืม
ก็จะเป็นแหล่งและตรงนี้เป็นแก้มลิงที่สะสมน้ำ สะสมน้ำจากหลายๆจุดลงมารวมกันน้ำก็มากนะฮะแล้วก็เกิดภาวะที่ฝนตกหนักผิดปกติ
อืม
อย่างไม่เคยเกิดมาก่อน แล้วก็น้ำก็ไหลแรง
ค่ะ
แล้วก็เร็ว
อืม
นะครับทำให้เกิดการกัดเซาะ ท้องคลอง
สะพานนี้สร้างมานานแล้วหรือยังคะ
สร้างมาประมาณเก้าปีเก้าถึงสิบปีประมาณนั้นนะ
อืมเคยเกิดเหตุการณ์นี้ไหมคะ
ไม่เคยฮะนี่เป็นครั้งแรกของการเกิดเหตุการณ์ฮะ
อืมโอเค ก็ช่วงนี้ก็เห็นแล้วนะคะ สภาพความเสียหายแต่ว่าเดี๋ยวที่วิทยยังคงติดตามดูนะคะ ว่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานียังมีพื้นที่ใดที่ยังได้รับผลกระทบแล้วก็เกิดความเสียหายหนักอยู่ค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ ก็คือส่วนปลายสะพานของแม่น้ำตาปีที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ จะเห็นได้ค่ะว่าตอนนี้ก็คือขาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทางผอ.ก็บอกค่ะว่าขาดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ตอนค่ำค่ะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้สภาพที่เห็นก็คือ อันนี้มีความเสียหายเกิดขึ้นมากเลยนะคะ
ก็เสียหายมากครับเพราะว่าสะพานตรงนี้ห่างจาก จุดโน้นมาประมาณสามร้อยเมตรจากจุดที่เกิดเหตุจุดแรกนะฮะประมาณสามร้อยเมตร อันนี้ขาดสนิทเลยเพราะว่ากระแสน้ำกัดเซาะคอสะพานแล้วทำให้ ตอม่อคอสะพานตับตับตับแรกนะฮะ หล่นลงไปในแม่น้ำพร้อมทั้งตอนนี้มันกัดเซาะเข้ามาในในคันทางด้วย แล้วก็กัดเซาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆระยะทางก็อาจจะกว้างขึ้นเรื่อยๆเพื่อเปิดทางให้กับน้ำ ซึ่งไหลมารวมกันณจุดนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นณจุดนี้เราไม่สามารถที่จะผ่านได้จุดต่อจากจุดนี้นะถัดไปนี่ก็
อืม ค่ะ
น้ำท่วมอีกประมาณกิโลเมตรเศษ
อืม
อยู่บนบนเส้นทาง
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าเราก็ยังมีสะพานคู่ขนานกันทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ
ตอนนี้ มีมีมีอีกด้านหนึ่ง
ก็จะเห็นได้ค่ะว่าด้านซ้ายนี้คือจะเป็นสะพานที่ตอนนี้ค่ะสะพานเส้นทางนี้ไม่สามารถผ่านได้แล้ว แต่ว่าด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นเส้นทางหลักเรียกว่าสะพาน Eastern Seaboard ค่ะ รถที่จะมาจากทางสุราษฎร์แล้วก็กระบี่นะคะ สามารถใช้เส้นทางนั้นได้ค่ะ แต่ว่าณขณะที่เรารายงานอยู่นี้ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ได้รับรายงานล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ได้รับรายงานล่าสุดว่าที่กมแปดสิบสองซึ่งห่างจากจุดนี้ไปประมาณสองกิโลเมตร นะครับ จะมีรอยแยกเกิดขึ้นนะฮะบน ศูนย์กลางทางบนศูนย์กลางทางเดี๋ยวเราจะต้องไปตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันแยกมาจากเนื่องจากสาเหตุอะไรและจะสามารถดำเนินการป้องกันหรือว่าแก้ไขได้อย่างไรนะครับ ในในในเส้นทางสายรองที่อีกเส้นหนึ่งนะสายหลักเหมือนกันอีกเส้นหนึ่งที่เราใช้ การจราจร ผ่านอยู่ในขณะนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากว่ามีความจำเป็นจริงๆก็อาจจะต้อง ปิด เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้เส้นทางนะฮะอาจจะต้องปิดและให้รถ
ค่ะ
ไปใช้เส้นทางสาย สี่หนึ่ง แล้วก็ไปแยกเข้า ทางสาย สี่ศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ
ซึ่งเป็นทางทางสายย่อยแยกเข้าไปทาง ต่อเนื่องกับสาย สี่ศูนย์สามห้า ไปออกเซาเทิร์นซีบอร์ดอีกจุดหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะเข้ากระบี่ได้
อ้อมจากจุดนี้ไกลไหมคะกี่นาทีกี่ชั่วโมงคะ
ก็ ระยะทางตรงนี้ก็จะไกลหน่อยเพราะว่ามันจะวิ่งเป็น
ประมาณกี่กิโล
เป็นมุมฮะก็จากนี้ไปก็ประมาณ หกสิบกิโลหกสิบกิโลเมตรนะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่สะพานข้ามแม่น้ำตาปีซึ่งที่ดิฉันยืนอยู่นี้ก็คือบริเวณ Southern Seaboard เป็นสะพานหลักนะคะในการที่จะเส้นทางการคมนาคมระหว่างจังหวัดกระบี่แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเดี๋ยวไทย พี บี เอส นะคะยังคงติดตามเกาะติดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไปค่ะ